เชียงใหม่ในปี 2024 นั้นจะมีอุไรไปด้วยรถไฟฟ้า เขียวแบบนวลแล้วก็หอมอยู่ แก ฉันได้มิกกี้เมาส์แก มีการย่างมัชเมลโล่ด้วย Good morning everybody everything jingle bell the real Day 2 แล้วครับ 11:30 เรามาทานอาหารเหนือกัน ร้านเก่าแก่แบบยิ่งยิ่งกับร้านเฮือนเพนเดอร์เนี่ย จะอยู่สี่แยกอะไรก็ไม่รู้ว่า ป้ายก็คือพังแล้วว่า นี่จ้ะ เมนูเยอะมาก มาเชียงใหม่ก็ต้องกินข้าวซอยกับอาหารเหนือกินอาหารเหนือทุกวัน ใครไม่ซอยข้าวซอย กันในส่วนของลาบคั่ว ลาบคั่วเหนือจะ ใส่เลือดเข้าไปคั่วด้วย ลองแกงโฮะ มีผักมีวุ้นเส้นต่างๆ สามชั้นใหญ่มาก หนาสุดๆ ต้มขนุนอร่อย แกงโฮนี่ กินไงวะ รสชาติมันงงๆ จะเป็นแกงก็ไม่แกง จะเป็น แต่ไม่ได้ไม่อร่อยนะ อร่อยอยู่
แต่โพสต์เนี่ย ถ้าเขาจะไม่มืดไม่ได้ เอาของเหลือ
ข้าวซอยไก่
แล้วเมื่อวันมีสมมติให้มันมาอย่าง
เรียบร้อยอิ่มหนำนะครับ มากินกันได้นะเฮือนเพ็ญนะครับ ตามแมปมาเลย ร้านโด่งดังแล้วก็มีคนกินมากมาย ไม่ต้องต่อคิว เดี๋ยวเราต้องไปต่ออะไร ของหวาน กินข้าวไม่กินหวานได้ไงเราบาย ใดๆก็คือว่าเราตัดสินใจว่าจะขับขึ้นภูเขาสูงชันของเชียงใหม่ เราจะขึ้นม่อนสักม่อนหนึ่งคิดว่าจะเป็นม่อนแจ่มเลย เราจะใช้รถไฟฟ้าในการขับขึ้นไป เราก็เลยต้องมาเติมพลังให้มันอีกสัก อึ๊บเพื่อให้มันได้ไปแบบอัพอะ มาในส่วนของสวนพฤกษศาสตร์
ผู้ใหญ่2รถ1คัน สแกนได้ใช่ไหมครับ เป็นเงินสด
เราก็คือดูคาเลนจ้ะไปด้วยจ้าในการมาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งนี้ แต่ว่าคาเลนเที่ยวภูเก็ตเราเที่ยวเชียงใหม่ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาในส่วนของเป็นแบบสวนเป็นสวนพันไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ ว่าในปี 2024 นั้นจะมีสวนงามแค่ไหน เริ่มมาก็มีที่จำหน่ายต้นไม้ก่อนเลย นี่ต้นละ30 บาท ต้นละ25 บาท โอ้ยมีนักท่องเที่ยวละเด้อ มาในส่วนของพืชกินแมลงตัวนั้นตัวนี้นะจ๊ะ เจอแล้ว เจอพืชกินแมลงแล้ว <laughs> พืชกำลังจะกินมดช่วยมดดูนี้ มด โฟไปไหน เขามีความรู้นะเนี่ยอุ้ย สควิดเกมหนึ่งเฮ้ยตกน้ำไหมสควิดเกมไหมสควิดเกมไหมเย้เป็นผู้ชนะ เราเจอแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักมันทุกตัวแล้ว สวยงามมาก โอ้ยสวนต้นไม้โอ้ยโอ้ย มาในส่วนของพฤกษศาสตร์พื้นบ้านเฮ้ยชาวมงอ่ะ
ตัวนี้คือเส้นใยกัญชง
แน่หาเรื่องเดี๋ยวหักเปาะ ออสการ์ มาเล่นเบอร์
Yes!
บ้านของคุณมงเขามีอะไรนะ บ้านของโมไม่มีอะไรเลย เป็นคนไต คนไตก็คือคนไม่มีชีวิตคนไตแล้วไง มีหลายชนชาติมากเลยนะดูดิ มีลัว นี่คนลัวเขาจะอยู่กันสไตล์นี้ แล้วก็มีคนที่ไหนอีก คนปากากยอเนี่ยปากากยอเขาจะอยู่แบบว่าเป็นแบบเก๋ๆทรงสูง สุนยาดองเหรอ ใครมากินยาดองของเขา เขาโชว์อยู่เนี่ย เก๋อะโบราณเวอร์ มีกิจกรรมด้วยกอหญ้าประกายดาว โอ้ยเขามีซุ้มปฐมพยาบาลด้วยจ้า ใครป่วยเป็นลมเป็นไรก็วิ่งมานะ เรามาช่วงแบบบรรยากาศกำลังดีเลย ถึงแดดจะร้อนแต่อากาศก็คือหนาวเย็นจับใจร้านเป็นเต็นท์เต็มไปหมดเลย เจอละผลไม้ปั่น ข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวไข่เจียวข้าวราดแกง ไอติม เดี๋ยวเราสั่งเป็นข้าวโพดคลุกเนย
Yes!
ขอบคุณครับว้าว โอ้ยมีใส่รุ้งด้วย แดดผสมกับละอองน้ำ so beautiful ว้าว น่ารักด้วย
น่ารักเลย ขอบคุณครับ
มาในส่วนของพืชทนแล้งจ้ะ นี่เป็นเหมือนแบบเป็นเรือนกระจกหลักของที่นี่เลยที่ทุกคนต้องเข้ามาถ่ายรูปเพราะเป็นพืชแบบพวกต้นทะเลทรายนะครับ แล้วเขาจัดสวยมากดู สินี่โอ้ my god โอ้ my ใจโอ้ยดูนี่สิ อีตัวนี้มันปุ๊มากเลยอ่ะ ดูความน่ารักของน้อง เหมือนอยู่แบบเป็นครอบครัวแบบครอบครัวใหญ่ ดูความงามของดอกน้อง เล็กๆก็มีดอก ในส่วนของป่าดิบชื้นจ้ะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกใดๆ ไปกับพันไม้ที่ยิ่งใหญ่ ฉันจะโดนงูฉกไหมจ๊ะพูด โอ้ เหมือนเราอยู่ในป่าแบบของจริงอ่ะ มีความฉ่ำเหมือนแบบดิบชื้นอเมซอนโอ้ยดูความนี้นี่ใบไม้ใบหญ้า ชอบจังเราก็เดินเข้าไปลึกกว่าเดิมเดี๋ยวเราหลงเข้าไปเราก็ออกไปได้ ถามฉันว่าขึ้นมาแล้วเจออะไร ก็เจอต้นไม้ที่เห็นข้างล่าง แค่เนี้ยว่าจานโอ้ยใหญ่มากสวยสุดอยากมีไว้ที่บ้าน10 ต้น และแล้วการเดินชมสวนของเราก็จบลงนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆนะ แนะนำอยู่นะเพื่อสวนพฤกษศาสตร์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  สวนพฤกษศาสตร์ เดี๋ยวเราจะปิดจบกันด้วยบ้านฮอบบิทนะครับ นี่จ้าน่ารักใหม่บ้านฮอบบิท บิดฮอบบิดฮอบฮอบบิทอยู่ไหนหรอ แกนดัฟมาแล้วเนี่ย โอ้โห มาถึงกันอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่ก็คือบรรยากาศ เฮ้ยร้านน่ารักนะจ๊ะบอกไว้ก่อน ขึ้นมาเรื่อยๆนะทางม่อนแจ่มก็ขึ้นมาเลย มันก็จะมีร้านน่ารักน่ารักอย่างนี้อยู่นะจ๊ะ ดูดีดูดีอ่ะ โอ้ยนี่เป็นเหมือนกับเป็นบาร์เค้ก ไก่ฟ้า นี่โดดโชว์เป็นการโชว์ของไก่ร้านคาเฟ่ ฉันอยู่ข้างล่าง ฉันน่ะมันสูงสักแกมันต่ำต้อย เอ็ว่าใครฮะ นี่คือไก่ที่คาเฟ่ และนี่คือหินแต่ใดๆคือเอ๊ะ นั่นคือไข่ไข่จริงๆไข่จางๆไข่ไก่ นี่คือไข่ไก่ที่ออกมาจากตูดพวกแกเมื่อสักครู่สักครู่ ออกเดินทางกันต่อนะครับไพมันจะมันอยู่ไกลโขอยู่เราจะไปที่ไหนโอ้ยเด็กน้อยเลิกโรงเรียนอุ้ย ว้าวเด็กน้อย เด็กน้อยแก้มแดงปัด หนาวแก้มแตกเราก็มาถึงม่อนแจ่มแอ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 มค่าบริการจอดรถ30 บาท เราไปกันต่อเลยอุ้ยที่จอดรถมีเป็นที่ขายของใหญ่มากอากาศเย็นเฉียบเพียง1 มิลลิเมตรเอ๊ะนั่นผ้าอนามัยหรือเปล่าฉันชอบเชียงใหม่จังมีอะไรให้ทำเยอะเลย ตามทางก็คือมีของขายเต็มไปหมดเลย ในขณะที่เรากำลังขึ้นไปด้านบน แกฉันมาถึงแล้ว หนึ่งหอบอยู่นะเอาจริงๆ ว้าวต้นไม้ไม่มีใบเลย อู้ แสงแดดยามเย็นแสบตาสุดพลัง ด้านบนม่อนแจ่มนะครับเขาขึ้นมาก็จะมีร้านขนมร้านกาแฟต่างๆแล้วก็มีสวนดอกไม้ในแต่ละเจ้านะครับเป็นเสียเงินค่าเข้าไปถ่ายรูปกับดอกไม้ต่างๆนี่ ท้องฟ้ายามเย็นก็คือสีสวยมาก เราก็เดินลงมาพร้อมกับการช้อปปิ้งต่างๆในสองข้างทางเพื่อจะได้ของดอย เป็นดอยหมึงนะจ๊ะหรือดอยหมง แกร้านนี้ของน่ารักมาก ว้าวโอ้ยน่ารักจังเลยดูนี่สิ ใส่ยุ้งด้วยอ่ะ มาแล้วนะครับเรามาทานอาหารเย็นกันเป็นหมูกระทะหมูจุ่มนะน้องในคนพื้นที่เขาบอกว่าช่วงนี้กำลังฮิตเลยก็คือเจ๊โสนะครับหมูกระทะเรามาคนเยอะมากแล้วก็แต่ว่าอะไรเราก็ได้โตเหมือนเดิมเรามากับโชคมากับดวง กลิ่นมาละตอนนี้ไม่ไหวละ ที่นี่สั่งแบบเป็นจานนะจ๊ะดูนี่เหมือนแบบอย่างละ19 บาทเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักเป็นหมูเป็นปลาแล้วก็จะมีเป็นชุดอย่างนี้ด้วย99กับ159เลือกเป็นน้ำแจ่วนะซุปเป็นซุปน้ำแจ่ว น้ำจิ้มมี3แบบ เริ่มต้นด้วยการทามันสุดๆ โอ้โห มันแจ่วอะ คิดว่ามันเป็นแบบจิ้มจุ่มมันเป็นน้ำซุปของจิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ย มาลองในส่วนของเนื้อจ้า ลองน้ำจิ้มอันนี้ก่อน น้ำจิ้มหมูกระทะก่อน น้ำจิ้มหมูกระทะก็ดีนะ ออกเปรี้ยวๆมันเป็นเหมือนน้ำซุกี้อ่ะ ว้าย จิ้มแจ่วสิ จิ้มแจ่วอร่อยก็เหมือนแบบว่า เหมือนเราย่างไส้หมูย่างเนื้อหมูแล้วมาจิ้มกินอ่ะ ชอบ อันนี้มันเหมือนแจ่วที่บ้านเลยอ่ะ ไฟแรงมากก็คือไฟมีความกล้า Yes! มาจิ๋มซีบ้าง ไม้สองผักจ้า จิ้มแจ่วนิดนึง นี่จ้า โอ้ยน้ำจิ้มอีกสักคำหนึ่งนะจ๊ะ นี่สิ น้ำจิ้มมาอร่อยแหละ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเป็นหมูจุ่มที่เอามาปิ้งย่างอ่ะทั้งน้ำจิ้มทั้งตัวเนื้อ เก๋นะใครสายหมูจุ่มแต่อยากกินปิ้งย่างก็คือตอบโจทย์ เรากินอิ่มแล้วจ้า มีความโชคดีมากเลยนะที่เรามาร้านแล้วก็ไม่มีคิวพอดีก็คือเหมือนว่า แบบคนลุกออกพอดีหนึ่งคนแล้วยังไม่มีคิวนะพอหลังจากเราได้นั่งกินอิ่มแล้วเนี่ยข้างหน้าคือยืนต่อคิวเพื่อจะกินหมูกระทะหมูจุ่มใครสายหมูกระทะแล้วชอบแบบรสจัด อันนี้เข้มข้นมากน้ำจิ้มก็เข้มข้นนะ หมูเอยน้ำซุปก็เลือกได้อีกเราเลือกเป็นน้ำซุปจิ้มแจ่วอะมีความเข้มข้นไปหมดรสชาติดีเข้มข้นมากินได้เจ๊โสหมูกระทะหมูจุ่มหมูอะไรต่างๆใดๆนะเสิร์ชดู